ดวงสำหรับคนที่เกิดวันอังคารครับการงานยังคงดีอยู่นะครับและยังมีการเดินทางอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของเรื่องการงานยังโดดเด่นนะครับเป็นอย่างมากนะครับจะมีเรื่องของการเดินทางจะได้รับเงินพิเศษด้วยนะครับเรื่องการเงินสำหรับคนที่เกิดวันอังคารการเงินจะดีเป็นอย่างมากในช่วงนี้นะครับจะได้รับเงินพิเศษนะครับจะได้รับเงินเขาเรียกว่ามีเงินที่ เป็นเงินพิเศษเข้ามานะครับจากทางอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะครับคนรอบข้างหรือว่าคนที่มีอายุน้อยกว่าก็จะได้ทั้งหมดด้วยนะครับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินดีนะครับส่วนเรื่องของความรักไม่มีปัญหาอะไรครับคนที่เกิดวันอังคารนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือว่าคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับเรื่องของความรักดีและมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าได้ไปเดินทางไปด้วยกันด้วยหรือว่าจะได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันไกลๆด้วยนะครับคนที่โสดสำหรับคนวันอังคารนะครับยังคงต้องรอต่อไปก่อนนะครับ